ใช่เรื่องดีเลยนะครับทุกคน เป็นของที่ นะก็เป็นบาปกรรมนะทุกคนถ้าใคร เล่นของมนต์ดำพวกนี้ไม่ดีนะครับ เหมือนเขาจะชี้หน้าผมหรืออะไรสักอย่างเลยนะครับนะ ดูแล้วเหมือนจะชี้หน้าผม ตัดต้นไม้ขาดแล้ว ผมจะลองถามดูตัดต้นไม้ทำไมครับเอาไปทำอะไรนะ ฮัลโหลพี่ ฮัลโหลครับ พี่ตัดต้นไม้ไปทำอะไรครับ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมอีกแล้วนะครับแจ็คนะครับนะ ในค่ำคืนนี้ผมก็ได้มาใน มีเสียงอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลังผมครับ ไม่ต้องกลัวทุกคนอาจจะเป็นกิ่งมงกิ่งไม้นะครับนะ หักลงมานะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้ก็ห่างจากพื้นที่ที่ผมเจอผีโพงไม่ไกลนะครับทุกคนนะ ว่ากันว่าที่นี่มีผีโพงนะครับนะผมได้ยินข่าวมาแบบนั้นนะครับ นะพวกผีโพงผีโพงเนี่ยมันเยอะเหลือเกินนะครับทุกคนนะ ก็ผมเลยมาพิสูจน์ด้วยตัวเองครับว่าไอ้ผีโพงที่เขาเจอกันเนี่ย ลักษณะมันเป็นยังไงนะครับนะ ก็ตอนนี้ผมอยู่นะพื้นที่ที่เขาเจอกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินสำรวจดูเรื่อยๆนะครับทุกคนครับ โอเค ทุกคน ไปกันดีกว่าครับ ครับทุกคนนะเดี๋ยวผมจะเดินสำรวจ ดูเรื่อยๆนะครับนะ พอผมขอเท้าความก่อนนะครับนะ พวกผีโพงเนี่ยเกิดจาก คนเล่นของครับทุกคนครับ นะ คนเล่นของก็ของเข้าตัวนะครับเป็นพวก อวิชชานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย มีคนเล่นของครับนะ ปล่อยเข้าไปอีกคนหนึ่งนะครับนะ พวกนี้อาจจะเคยเป็น หมอดูหรือว่าร่างทรงมาก่อนนะครับพวกนี้ นะก่อนที่จะมาเป็นผีโพงนะครับ ก็เกิดจากความโลภนะครับความโลภของตัวเองนะครับ นะเลยทำให้เป็นผีโพงขึ้นมาได้นะครับทุกคน นะณตอนนี้ผมก็ยังไม่เจอนะครับที่เขาเจอกันนะ ตรงนี้ก็เป็นป่า นะครับนะ ก็พวกผีโพงเนี่ย จะหาของสดๆกินนะครับนะพวกกบ พวกเขียดนะครับมา สัตว์ ที่ เล็กๆนะครับนะที่อยู่ตาม พื้นดินหรือว่า ในน้ำนะครับ ตกใจหมดเลย น่าจะใช่แล้วครับทุกคนนะที่เขาเจอกันเนี่ย ฮัลโหลพี่ ฮัลโหลครับ ทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะถามตรงๆเลยนะครับนะ ว่าใช่ผีโพงหรือเปล่า พี่ใช่ผีโพงหรือเปล่าครับ ไม่ตอบครับทุกคน นะ พี่ยังพอมีสติ อยู่ไหมครับ แกน่าจะไม่มีสติแล้วนะครับทุกคนน่าจะเป็น ผีโพงเต็มตัวแล้วนะครับ น่าจะเป็นผีโพงเต็มตัวนะ ที่หากินนะ จิ้งลุงจิ้งหรีดนะครับ กบเขียดนะ ของที่กิน กินได้นะครับทุกคนเขาก็จะกินหมดนะพวกนี้ ไม่ใช่คน ปกติแน่นอนนะครับทุกคน ถ้าเป็นคนปกติเนี่ย จะไม่มา ไม่มาแบบอยู่แบบนี้แน่นอนครับทุกคน ไม่มีฟงไม่มีไฟเนี่ย พวกผีโพงเนี่ยจะใช้ ถ้าพวกผีโพงครับทุกคนนะถ้าอ้าปากเนี่ย จะมีไฟแดงๆออกมาจากปากนะครับ ใช้ล่อ พวก กบเขียดนะทุกคนพวกมลุงแมลงนะครับ ให้เหมือนไฟที่อยู่ที่บ้านเรานะ แต่ลักษณะดูเนี่ยยังไม่แก่เท่าไหร่นะครับทุกคนนะ อาจจะเป็นวัยกลางคนนะครับประมาณ สามสิบได้อยู่นะครับทุกคน ก็พวกผีโพงเนี่ยไม่จำเป็นต้อง อายุเยอะนะครับนะ เพราะว่า ของเนี่ยที่เขาปล่อยเข้าตัวเนี่ย จะปล่อยใครก็ได้นะครับนะ สำหรับคนที่เล่นของนะ พวกวิชามนต์ดำพวกนี้ก็ ไม่ใช่เรื่องดีเลยนะครับทุกคน เป็นของที่ นะก็เป็นบาปกรรมนะทุกคนถ้าใคร เล่นของมนต์ดำพวกนี้ไม่ดีนะครับ ตอนนี้ยืนตัดต้นไม้ไม่รู้ตัดต้นไม้ ทำไมนะ คือว่าผมเนี่ย ไม่อยากจะคุยแล้วนะครับคุยไปก็ คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับทุกคนนะ ผมก็จะสังเกตพฤติกรรมดูเรื่อยๆแต่ผมจะไม่เข้าใกล้เกินนะครับนะ เพราะว่าเขามีมีดนะครับ ถ้าผมเข้าใกล้เกินเนี่ย ผม จะเป็นอันตรายกับตัวผมนะครับ ผมก็ต้องเซฟตัวเองไว้ห่างๆนะทุกคน เพราะผมมาคนเดียวนะครับนะ ถ้าเป็นอะไรไปก็ไม่มีใครรู้นะครับ เดินสังเกตดูเรื่อยๆทุกคน รอจังหวะนะครับรอจังหวะ นะจับกบเขียดกินหรือเปล่าถ้าจับแล้วหันมาทางนี้นะครับ รอดูได้เลยนะว่าที่ปากเนี่ยจะมีไฟแดงๆที่เอาไว้ล่อ สัตว์ตัวเล็กๆนะครับเข้ามาหานะ เดี๋ยวทุกคนแป๊บหนึ่ง กล้องผมไม่โฟกัสครับ เหมือนเขาจะชี้หน้าผมหรืออะไรสักอย่างเลยนะครับนะ ดูแล้วเหมือนจะชี้หน้าผม เดินไปแล้ว ตอนนี้มีฝนตกลงมาแบบ ปล่อยๆนะครับทุกคน ผมจะเดินตามไปเรื่อย ถ้าฝนตกหนักผมก็ ต้องรีบไปนะทุกคน <coughs> ถ้าฝนตกหนักเนี่ยพวกผีโพงเนี่ยชอบเลยนะครับเพราะว่า จะมีกบเขียดนะครับออกมานะ ถ้าเป็นคนปกติมันไม่ใช่อย่างนี้แน่นอนครับทุกคน ว่า เสื้อผ้าก็ไม่ใส่นะครับ ยุงน่าจะกัด มากๆเลยนะครับ ครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองถามพี่เขาอีกรอบนึงนะ เผื่อ เขายังมีความเป็นคนอยู่บ้างนะครับนะ อาจจะมีสตินะครับตอนที่เป็นคนนะ ตอนที่ยังไม่มี ของมนต์ดำพวกนี้เข้าไปในร่างกาย ตัดต้นไม้ขาดแล้ว ผมจะลองถามอยู่ตัดต้นไม้ทำไมครับเอาไปทำอะไรนะ ฮัลโหลพี่ ฮัลโหลครับ พี่ตัดต้นไม้ไปทำอะไรครับ ลากกิ่งไม้ไปด้วยครับทุกคน รอดูกันต่อไปครับ ดูครับว่าจะไปไหนต่อ รอดูกันครับ เขาหยุดผมก็หยุดครับทุกคน เขาเดินผมก็เดินตามนะ เพราะว่าถ้าผมเข้าใกล้เกินก็ไม่ได้นะครับ ต้องเซฟตัวเองบ้างครับทุกคน บ้าไปแล้วทุกคนจะปลูกต้นไม้ จะปลูกต้นไม้ที่ตัดทิ้งไปแล้วมันจะเป็นไปได้ไงครับ หรือว่าเขาเนี่ยล่อให้ผมเนี่ยเข้าไปทุกคน เอาใบไม้พังตัวหรือเปล่า ไม่รู้เป็นไปได้ครับ ผมก็ต้องเฝ้าดูต่อไปนะทุกคนเพราะว่า ยังอยู่ในพุ่มไม้นี้นะครับยังไม่ไปไหนนะ เราดูกันต่อไปนะครับ ยังขยับอยู่ตรงพุ่มไม้ครับนะชัดเจนนะ กล้องไม่โฟกัสครับ ทิ้งไม้ไปแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้คือเขาไม่เอาไม้ ที่ตัด ไปแล้วนะครับทุกคนทิ้งไม้ทิ้งไปแล้ว ไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อนะ จะไปไหนต่อครับ คือ มีดุใส่ผมด้วยครับทุกคน เมื่อกี้เขาก็ดู เฮ้ย ทำไมมันร้องแปลกๆครับทุกคน จุกจุกจิกจิกร้อง เป็นไรไม่รู้ครับ คือ เขาเป็นไรไม่รู้นะตอนนี้เหมือนเขา หิวหรือเปล่าครับไม่รู้นะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขา หิวหรือเปล่าร้องจุกจุกจักจักนะครับ ไม่รู้ว่าต้องการอะไรนะ ก็ขออภัยนะครับทุกคนนะกล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมใช้โทรศัพท์ถ่ายนะกันสั่นเนี่ย อาจจะมีไม่เยอะนะครับ เก็บภาพได้อาจจะไม่ดีนะ เพราะโทรศัพท์ผมเนี่ยเป็นโทรศัพท์ ราคาไม่แพงนะเอาแล้วไปไหนนะ ผมไม่กล้าเดินไปครับ กลัวเขาจะแอบอยู่แถวนั้น จริงครับทุกคน ผมไม่กล้าเดินตามทีเดียว เหมือนเดินหลบเข้าไปหรือว่าจะออกมาทางนี้ ทุกคนเห็นไหม ต้นหญ้าขยับตรงนั้นนะครับแสดงว่าเขายังอยู่ตรงนั้นนะครับ กลัวอย่างเดียวกลัวจะเข้าข้างหลังผมนี่แหละไม่รู้ตอนนี้หายไปไหนแล้ว ไม่กล้าเดินไปครับทุกคน กลัวอย่างเดียวจะเข้าข้างหลังผม ผมต้องเซฟตัวเองนะครับ ไม่กล้าเดินไปทุกคนเอาไงดีครับ กลัวเขาจะอ้อมมาข้างหลังนะ โอ้ย โอ้เราเนี่ยต้องดูให้ทั่วๆนะครับ อ๋อเอาไงเอากันทุกคน ไปครับ เมื่อกี้เนี่ยเขาเดินหลบเข้าไปตรงนี้ทุกคน กลัวอย่างเดียวทุกคนระแวงข้างหลังมากเลยตอนนี้ ตกใจหมดเลยทุกคนอยู่ๆดีๆก็โผล่มาครับ ลองจ๊อกจ๊อกจักจักไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับ เมื่อกี้เนี่ยเขาหลบอยู่ตรงนี้ผมเดินมาเกือบถึงแล้วทุกคน ดีมี่เนี่ยไม่พุ่งมาทางผม ไม่เสี่ยงแล้วครับทุกคนไม่เสี่ยงแล้ว คนเดียวเนี่ยไม่ไหวแน่นอนครับผมดูแล้ว เหมือนจะเข้ามาหาผมเหมือนจะเข้ามาหาผม มาเรื่อยเลยทุกคน ถอยครับทุกคนถอยถอยถอยไม่ปลอดภัยครับ มาแล้วตามผมมาแล้ว ที่แน่ๆผมต้องถอยก่อนทุกคนเพราะว่า เขามีมีดนะครับเมื่อ ผมไม่สามารถที่ จะรอดได้เลย ผมต้องหลบแล้วก็เซฟตัวเองนะครับ ทุกคน หายไปแล้วไม่น่าจะตามมาแล้ว โอเคทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัว กลับบ้านก่อนนะครับนะ ผมต้องกลับมาอีกแน่นอนครับแต่ มาคนเดียวไม่ได้นะครับมาคนเดียวเนี่ย ไม่ปลอดภัยอย่างสูงเลยเพราะว่าเขามีมีดนะครับนะ แล้วก็ไม่รู้ว่า มีอะไรอีกหรือเปล่ามีอาวุธอย่างอื่นหรือเปล่านะครับนะ โอเคทุกคน ไม่น่าจะตามมาแล้ว ไม่มีแล้วครับทุกคน ไม่ตามมาแล้วโอเค โล่งใจหน่อยนะ น่าจะไปหากิน ของ ต่อนะครับนะเขาน่าจะไปหากินต่อในป่านะ โอเคทุกคนเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะ ผมต้องกลับมาอีกแน่นอนนะครับที่นี่